เลยนะคะเอ่อการให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าชื่อว่าให้อมตะ
อืม
เอ่อสมมุติว่าคนเขาใกล้จะตายแล้วเอาไปให้เขาเขาได้อมตะใช่ไหมคะ
อืม ถูกต้อง
แล้วผู้ที่ให้นี่ได้อานิสงส์อะไรอะคะ
ผู้ที่ให้เนี่ยพระองค์บอกว่า เวลาโยมให้ธรรมะพระศาสดาเนี่ยโยมกำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าบัญญัติภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์ประพฤติมาว่าประพฤติมาถูกต้องไหม
ค่ะ
นั่นคือโยมกำลังเป็นรัตนห้าที่ประกาศคำตถาคตออกไปถูกต้องไหม
ค่ะ
คนที่ทำอย่างเนี้ย พระศาสดาบอกว่าจะตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป
อ๋อสาธุ
และจะไม่พลาดธรรมะอันเกษมจากโยคะ
สาธุค่ะ
นะธรรมะอันเกษมจากโยคะคืออะไรเกษมคือเขมะแปลว่าปราศจากโยคะคือเครื่องร้อยลัด ธรรมอันเกษมจากเครื่องร้อยลัดเนี่ยคือนิพพาน นะ ก็คือจะไม่พลาดนิพพานคนเนี้ยนี่อานิสงส์ได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วไง
ค่ะ
นะ เพราะการที่เราไปเผยเผยแผ่ธรรมะพระศาสดากับใครเนี่ยนั่นคือเราก็ต้องเสพครบด้วยเราก็ต้องคล่องเราก็ต้องพูดได้ถูกต้องไหม
อืม
ต้องแนะนำเขาได้อะไรเขาได้ แล้วเวลาโยมแนะนำเนี่ยเวลาเกิดเขาถามมาโยมตอบไม่ได้ โยมก็ต้องกลับมาใคร่ครวญแล้วก็สั่งสมให้มากขึ้นเท่ากับโยมเนี่ยก็เป็นผู้ที่สั่งสมสุตตะในตัวเลยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะอยากจะไปตอบเขาให้ได้ไงใช่ไหม โยมก็จะคล่องแคล่วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเวลาเราคล่องแคล่วเนี่ยคืออะไรคือเราทรงจำได้ เออ เราจะไปเผยแผ่เนี่ยเราจะบอกเราต้องอยู่ในการทรงจำเราเพราะเวลาเขาถามโต้ตอบมาเนี่ยเราต้องตอบได้เลยไม่ใช่ไปคอยเปิดหนังสืออยู่ใช่ไหม พอโยมจำได้ปุ๊บ การทรงจำเป็นธรรมะที่มีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรมการใคร่ครวญธรรมเป็นธรรมะที่มีอุปการะมากต่อการที่ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ คนเนี้ยยังไงเดี๋ยวก็บรรลุธรรม เพราะจะเริ่มใคร่ครวญธรรมได้ เหตุจากการทรงจำทรงจำได้เพราะเหตุจากการฟัง การฟังมีได้เพราะกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรแนะนำให้เรามาได้ฟังธรรม เห็นนะ กัลยาณมิตรจึงเป็นรุ่งอรุณของ มรรคมีองค์แปดของพรหมจรรย์และเป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียวเห็นนะ และกัลยาณมิตรที่เป็นความหมายอันลึกซึ้งก็คือ มรรคมีองค์แปดคือกัลยาณมิตร นี่ เนี่ยพระศาสดาตรัสสอนไว้ละเอียดแยบคายมากนะ ถึงอยากให้เราเนี่ยสั่งสมสุตตะมากๆฟังคำพระศาสดามากๆเนี่ยเราได้ปัญญามากเลย ได้ดวงตา ได้ความสว่างนะ อวิชชาก็ค่อยๆจางคลายไปไง